สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะไปพบกับ 10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับสุนัขไทยหลังอานกัน 1. สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานเป็นสายพันธุ์เก่าแก่ครับ ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยเมื่อ 4,000 ปีที่แล้ว 2. พวกเขานั้นเป็นสุนัขขนาดกลาง โดยทั่วไปแล้วจะมีน้ำหนักระหว่าง 35-75 ปอนด์ครับ 3. สายพันธุ์นี้เป็นที่รู้จักจากลักษณะเฉพาะขนที่ไหลลงมาด้านหลัง ซึ่งจะขึ้นในทิศทางตรงกันข้ามกับขนที่เหลือ 4. ไทยหลังอานมีความฉลาดสูง และสามารถฝึกฝนให้เก่งในการเชื่อฟัง และกีฬาสุนัขอื่นๆได้ดีครับ 5. พวกเขาเป็นสายพันธุ์ที่ชอบอิสระ และก็มีความมุ่งมั่นที่ต้องการเจ้าของที่มีความมั่นใจ ซึ่งสามารถให้การอบรมฝึกสอนได้อย่างมั่นคงและก็สม่ำเสมอ รวมถึงการเข้าสังคมด้วย 6. ไทยหลังอานมักจะดีกับเด็กๆ และเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์พร้อมที่จะปกป้องครอบครัวอย่างแน่นอนครับ 7. สายพันธุ์นี้มีรูปร่างที่ล่ำสันบึกบึน และเป็นที่รู้จักด้านความว่องไว และเป็นสุนัขที่มีความอดทนสูงครับ 8. พวกเขามีขนสั้นมันเงา ซึ่งมีหลายสีให้เลือกครับ ไม่ว่าจะเป็นดำ น้ำเงิน แดง และก็สีเนื้อกวาง 9. ไทยหลังอานเป็นสายพันธุ์ที่มีสุขภาพดี และมีปัญหาด้านสุขภาพค่อนข้างน้อยครับ แต่ก็เหมือนกับสุนัขตัวอื่น พวกเขานั้นอาจจะมีแนวโน้มที่จะมีความผิดปกติทางพันธุกรรมได้ครับ 10. สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานได้รับการยอมรับจาก American Kennel Club หรือว่า AKC ให้เป็นสายพันธุ์ Foundation Stock Service หรือว่า FSS ครับ ซึ่งหมายความว่าเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในกระบวนการได้รับการยอมรับจาก AKC นั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ 10 เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับสุนัขพันธุ์ไทยหลังอาน แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ